ติดใจปากใต้ลังจากได้มาเที่ยว สุขใจสนักเชียวเห็นภูเขาเขียวชื่นตา ชอบวิวทิวทัศน์ริมทางรถบัสทัศนา หัวใจเริงร่าเมื่อได้มาถิ่นสตอ ชอบใจคนใต้ลังจากได้รู้จัก ยิ่งคุย
ส่วนใหญ่นิยมนำมาใส่กรงพาเดินไปตามถนน หรือนั่งร้านกาแฟ หรือชอบฟังเสียงอันไพเราะของนกแข่งขันนกกรงหัวจุกของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดให้มีการแข่งขัน ติดต่อกันมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 25 ปี
ยังมีการแข่งขัน
ในวันนี้
ประเภทนกกางเขนดง โดยมีนกจากจังหวัดต่างๆ และอำเภอต่างๆ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งเข้ามาร่วมการแข่งขัน โดยจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 ตุลาคม การจัดการแข่งขันในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมและคณะจัดการแข่งขันตลอดจนสมาชิกผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุก ขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติกล่าวเปิดการแข่งขันนกกรงหัวจุก ขอกราบเรียนเชิญครับ
สมาชิกสภาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีท่านรองปลัด ข้าราชการ รวมทั้ง กรรมการนกกรงหัวจุก สมาชิกชมรมนกกรงหัวจุกตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันนกกรงหัวจุกประจำปี 2558 ในวันนี้ จากการรายงานของท่านประธานชมรมนกกรงหัวจุก พันโทนุกูลดำส่วน ได้เห็นถึงว่านกกรงหัวจุก เป็นนกที่เผยแพร่ มาเป็นเวลายาวนานแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุราษฎร์ธานีได้เล่นมาก็ประมาณ 25 ปี นะครับ และก็เป็นที่แพร่หลายนิยมกันทั่วผมเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้ได้คุยกับท่านนายกสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทย แกไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว คราวนี้เป็นการขั้นที่เขาเรียกว่า ผสมข้ามสายพันธุ์ นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยอนาคตเราจะมีนกกรงหัวจุกที่ไม่ใช่นกป่ามันนกเลี้ยงนกเพาะฟังกันที่มีเสียงนะครับก็ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอความชื่นชมในความพยายามของ ท่านนายกสมาพันธ์และก็
ที่เพาะเลี้ยงได้ดีนะครับนกตัวไหนแข็งแกร่ง
หวังว่า
ก็คงจะได้รางวัลชัยชนะเลิศไปนะครับเมื่อครับท่าน อดีตปลัดเสริฐนี่แกบอกผมถามว่าวันนี้เอามาหรือเปล่าแกว่าแกขัน4 ดอกยังไม่ถึงเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็รู้แล้วแกยังไม่ใช่แข็งแรงเพราะฉะนั้น ที่ไม่แข็งแรงไม่ใช่เพราะอะไรแกทำงานหนัก
ที่วางไว้ประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันนกกรงหัวจุกประจำปีพ.ศ.
ตอนที่เป็นปลัด
2558 ณ สนามเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีณ บัดนี้ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่สนาม เทศบาลเมืองสุราษฎร์ธานี ชมการแข่งขันนก เสียงทองนะครับเป็นวันที่2ของงานประเพณีชักพระนะครับของเมืองสุราษฎร์ นะครับเดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันกันดูนะครับ ครับ ลองชมบรรยากาศภาพการแข่งขันนกเสียงทองกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ผมพาเพื่อนๆมาที่สนามแข่งขันนกบินหลากันนะครับ ครับซึ่งตรงกับงานชักพระ แข่งเรือนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ ครับสำหรับบรรยากาศการเชียร์ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มันไหมครับ การเชียร์นกบินหลา
เมื่อกี้เห็นบางดิสบอกว่าอะไรได้94 94 9 9 เบอร์ 10ใช่ไหม ไม่เท่าไหร่หรอเลยวะ อะไรมันไม่เท่าไหร่หรอ
ครับ การแข่งขัน นกดาวรุ่งนะครับ หรือสากลดาวรุ่งนะครับกำลังเริ่มทำการแข่งขัน เป็นรายการที่2นะครับ
น่ารักน้ำใจไม่พักเยินยอ คนใต้ใจดีได้รับไมตรีจนเกินพอ จริงใจไม่ลอกอชอบเลือดสตอที่ไม่ทิ้งกัน